นี่เรามาดูไกด์ของเราได้เลยนะคะ ไกด์ของเรานี่นะคะจะรู้จักต้นไม้ทุกต้นนะคะ แล้วจะรู้จักพื้นที่ทุกที่ที่ตรงนี้ จริงไหม จริงไหมน้องก้าว <laughs> น้องก้าวจริงไหมลูก <laughs> หนูเป็นไกด์นำเที่ยวใช่ไหมหนูเป็นไกด์นำเที่ยวใช่ไหมนะนี่คือไกด์นำเที่ยวประจำสวนเรานะคะไปไปไปเร็วเร็วเร็วมา มามาเร็ว อ่ะมา แมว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  แล้วก็จะมีอีกหลายตัวนะคะนะอันนั้นแมวจรนะคะอันนั้นแมวจรมาประจำที่นี่นะคะ ก็ไม่ค่อยจะถูกกับเจ้าน้ำก้าวเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยถูกกับก้าวเท่าไหร่นะคะอ่ะเราจะมีไกด์มาอีกแล้วค่ะ <laughs> เราจะมีไกด์อีกแล้วนะคะ ไกด์นำเที่ยวของเรานะคะ จะมีหลายตัวนะคะ ทุกตัวจะรู้จักหมดต้นไม้กี่ต้นบ่อปลามีกี่ที่ตรงไหนเที่ยวได้มั่งตรงไหนเที่ยวไม่ได้มั่งนะคะ อันนี้คนนี้จะแมวตัวนี้จะเป็นที่ชำนาญที่สุดนะคะ นะ ตรงไหนที่นอนดูปลาตรงไหนที่นอนดูต้นไม้นะคะต้นนี้จะคนนี้แมวตัวนี้จะรู้ที่สุดนะคะ อันนี้คือไกด์ประจำ ไกด์ประจำ ไกด์ประจำเรานะคะ น้องก้าวใช่ไหม น้องก้าวรู้จักหมดใช่ไหมลูก <laughs> น้องก้าวรู้จักต้นไม้หมดทุกต้นใช่ไหมลูก <laughs> ต้นไหนที่ปลูกนานแล้วต้นไหนที่พอจะปีนได้ใช่ไหมนี่นะคะ ไกด์ตัวหนึ่งของเรานะคะ นี่คือน้องก้าวนะคะ นักประจำนะคะ ทุกซอกทุกมุมไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน น้องก้าวจะรู้หมดเลยนะคะอ่ะนะคะ ไปตามไปตามนะคะมามา มาเร็ว น้องก้าวจะพาไปทางไหนต่อ มาน้องก้าวมา มาเร็วก้าวนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นเจ้ามารวยนะคะ <laughs> เจ้ามารวยนี่ไกด์ตัวนี้นะคะ ชอบพาไปเที่ยวอ้อยไม่ใช่ อันนี้มารวยหรือใครวะมารวยมารวยนะคะนี่หนุ่มหล่อหางยาวของเรานะคะ หนุ่มหล่อหางยาวตัวนี้นะคะ ก็จะรู้ว่าต้นไม้ต้นไหนขึ้นได้มั่ง <laughs> หนุ่มหล่อหางยาวตัวนี้ชื่อมารวยนะคะ มารวย นะคะ จะพาไปเที่ยวตามต้นไม้นะคะอย่าลืมนะคะ มาเที่ยวบ้านสวนธิดาเศรษฐีมีไกด์อยู่3ตัวนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะพาไปสัมภาษณ์อีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเจ้าเสือนะคะ เจ้าเสือนี่เก่ง นะ ไม่เคยรู้อะไรเลย นอนอย่างเดียว <laughs> นอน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 เร็วตื่นสาย นะคะ จะใช้เวลานอนมากเลยนะคะ นี่นะคะ บ้านสวนก็จะมีไกด์นำเที่ยวนะคะ ตัวหลักๆ3ตัวชงนะคะ นะคะ3ตัวชงอ้าวต่อไปนะคะ เจ้าเฉาก๊วยนะคะอันนี้รู้หมดค่ะ รู้หมด รู้หมดทุกซอกทุกมุมนะคะ จะไปหมดนะคะไอ้ตัวนี้เจ้าเฉาก๊วยนะคะ เจ้าเฉาก๊วยจะไปได้ทุกที่เนาะนะคะ ไปแล้วนะคะ นู่นเจ้าเฉาก๊วยไปแล้วนะคะ นี่ ไกด์หลักๆของเราก็จะมีอยู่ นะคะ ไอ้ตัวนี้แมวจรนะคะ แมวจรตัวนี้นะคะ ก็สีสวัสดหรือเปล่า นะตัวนี้ไม่รู้ แมวตัวนี้นะคะเขาบอกเป็นแมวมงคลนะคะเป็นแมวมงคลมงคลอะไรก็ไม่รู้หนีมานะคะ หลักๆของเราตัวชงของเราหนักก็คือ เจ้ามารวย เจ้ามารวยแมวสุดหล่อ นะ แล้วก็นะคะ พระเอกของบ้านเลยไปตรงไหนจะรู้หมด แล้วจะนอนนะคะพระเอกของบ้านเลยนะคะไกด์ตัวหนักใครเอ่ย มารวยใครเอ่ยน้องก้าวใช่ไหม น้องก้าวใช่ไหมที่ตัวหลักๆเลยใช่ไหม น้องก้าวนะคะน้องก้าวแมวสุดหล่อของเราไว้อย่ากระโดดดมแม่สินะ คะน้องก้าวของเรานะคะจะไล่ตรงไหนจะไล่สดตรงไหนแม่จะไปหลบอยู่ไหนรู้หมด <laughs> สวนนาไร่อยู่ตรงไหนต้นไม้กี่ต้นน้องก้าวรู้หมดนะคะอ่ะไปละนางจะพาไปเที่ยวแล้วนะคะตัวนี้ตัวผู้นะคะ ไปแล้วอ่ะจะไปอ่ะมาเร็วมาเร็วแม่แม่แม่มานี่มานี่มานี่พาไปดูต้นไม้นะไปเร็วไปเร็วไปเร็วมามามาแม่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาดู <laughs> นะ นี่นะคะเจ้าเฉาก๊วยก็ จะตามแกล้งคอยดูนะคะเจ้าเฉาก๊วยจะตามแกล้งนะมาแม่มาแม่ มามามา อ่ะไปเดินหน้าดำลูกอ่ะพาแม่ไปไหน เดินหน้าไปเลย เฉาก๊วยหนูก็จะแกล้งเขาสินะนี่ตบเลยนะตบเลย ตบเลยนี่ <laughs> จะพาแม่ไปเที่ยวมากวนทำไมเนี่ยนั่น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 เจ้าเฉาก๊วยนะคะโดนเนี่ย นะเจ้าเฉาก๊วยนะคะก็จะแกล้ง น้องก้าวนะคะไปเฉาก้าวเดินต่อ เดินต่อลูกไป ไปแล้วไอ้นี่มันชอบตาม ไอ้เฉาก๊วยมันชอบตามไม่ไปแล้วแม่ <laughs> ไม่ไปแล้วนั่นอีกแล้วไอ้นี่ <laughs> นะไม่ไปแล้วแม่ หนูเป็นหมูหรือหนูเป็นแมวเนี่ยฮะ ฮะก้าวหนูเป็นหมูหรือเป็นแมวอ้าวเลยเอาเลยเอาเลย โมโหแล้วโมโหแล้วตามกูจังเลย โอ้โหกูไม่เป็นอิสระเลยตามกูจังเลย เอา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 เลย มาโอ้โห นี่นี่นี่มาตบหน้าเอาเอาเอา มาตบหน้าเลยตบหน้าเลยเอา โชค มาเลยไอ้ไม้ก้าว มานี่ก็ดื้อจังเลยนะคะตัวนี้ตัวมาใหม่ ตัวนี้มาใหม่ เอาเอาเอายังเดินเข้าไปหาเขาอีก เอา เอาเอา แมวกับหมาตัวเท่ากันเลยนะคะนั่นเอาสะกิดสะกิด เดี๋ยวเกิดความโมโหเดี๋ยวนี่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  <laughs> นี่ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เจ้าน้องก้าวก็จะโตมาเรียกแมวข่อยตันใดเจ้าก็ได้ บ่แม่นเจ้าบ่ลักแมวข่อยไปตัวหนึ่งนี่ <laughs> นะคะนี่ นะคะเจ้าน้องก้าวก็จะเป็นแมวที่ตัวโตมากนะคะ เป็นแมวที่ตัวโตมากเนาะ นะคะ ก็ประมาณขนาดนี้นะคะ มารวยก็จะเป็นตัวผู้ แมวที่นี่ส่วนมากจะมีตัวผู้นะคะ เป็นตัวผู้หมดเลยเนาะนะคะเขาก็จะมีความสุขของเขา นะคะ ตัวนี้รู้สึกจะนำโชคจะคาบมานะคะนำโชคคาบมานะตัวนั้นเป็นแมวจรนะคะ ตัวนี้แมวจรมานะคะ มาขออยู่ด้วยเราก็ให้อยู่นะคะ ก็ ต่อไปเราจะทำที่ให้แมวกับหมาอยู่นะคะ มาเกาะทำอะไรเนี่ย มาเกาะแม่ทำอะไรเนี่ย ดูมอมจังเลยไปอาบน้ำได้แล้ว ฮะ เจ้ากล้วย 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 <laughs> เจ้ากล้วย เจ้ากล้วย นะคะนู่นนะคะ ไปแล้วไปแล้วตามตูดกันแล้วนนก็ ไม่ต้องเกาะขาแม่นนไปแล้วไปแล้วนะคะสองตัวเขาจะเดินตามกันแล้ว มาก้าวก้าวไปไหน ก้าวไปไหน เข้าบ้านลูกเข้าบ้าน ค่ำแล้วไม่ไปไม่ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย ไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องไปแล้วเหนื่อยแล้ว เออไม่ต้องไปแล้วเหนื่อยแล้วเข้าบ้านเรา เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย เบื่อเบื่อไอ้นี่ <laughs> เอ๊ะ มาแกล้งกันทำไม เนี่ยไอ้เนี่ยมันชอบกัด มันชอบกัดน้องก้าว เนี่ยไอ้ขี้ดื้อขี้ดื้อเกเร นะ เฉาก๊วยเกเรไปอาบน้ำโอ้โห มุดขี้โคลนดูสิ แมวก็ตัวผู้หมาก็ตัวผู้นะคะ เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลูกอยู่บนบ่าแล้วไม่ต้องร้อง เอาไปเขาไปเขา มามารวยมารวยมามาเร็ว มารวยเร็ว เอาเลยเอาเลย